เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอปรารภธรรมะ ไม่มากเด้อเพราะว่าเวลานี่อ่านดูแล้ว เนาะ มันหลบบ่ถ่าเฮาเวลาแหม ไผเฮ็ดหยังก็สร้างเวลาบ่ถ่าไผ มันหลดเดินเองของมันเงืดบ่ บางคนก็ไปจมให้นาฬิกา บางเทื่อนาฬิกาเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืมข้าว บัดไปเบิ่งแนะคือไวแท้เพิ่นว่า บางเทื่อคิดอยากให้มันไปไวๆก็บ่ไปจักเทื่อแนะคือช้าแท้ ตินาฬิกาเงืดบ่ อันนี้โลกมนุษย์เฮาเห็นเบิดซุอย่าง นี่เพราะฉะนั้นเนาะหลวงตาจึงขอนำธรรมะ ที่พ่อแม่ทุกทุกคน ซึ่งเป็นบุพการีชน บุพการีชน แปลว่าคนที่ทำประโยชน์ ให้แก่ลูกๆหลานๆพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ ห้ามไม่ให้ ลูกทำความชั่ว หน้าที่ของพ่อของแม่ ไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นอาจจะ ไม่เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ แมนบอ ไปกินเหล้าน้ำกันเถาะ ส่วนไปกินเหล้า แต่ว่าพ่อแม่นี่ห้าม เห็นบอ จะทำบาปอะไรต่างๆพ่อแม่พยายามห้ามลูก สอนสอง สอนให้ลูกสร้างแต่คุณงามความดี อันนี้หน้าที่ของพ่อของแม่นะ สาม ให้ศึกษาศิลปวิทยา เห็นไหมหมดเงินเท่าไหร่ยอม ค่าเทอมมันสิหน่อยหลวงตาวานะ พ่อแม่บางคนขูดหัวเล่าเกาหัวหญ้า บางคนอยู่พูนแถวไกลๆพุ่น อยู่ใส่กะสร้างเถาะเบิดงัวคอกหนึ่ง เห็นบ่ ขายให้ลูกได้ศึกษาเราเรียน จนได้เป็นข้าราชการ จังสี่ก็มีพ่อแม่ไหม สี่บัดนี้ พ่อแม่รักลูกมาก กลัวลูกจะลำบาก ก็เลยพยายามหา สามีภรรยาให้แก่ลูก แต่ผู้มือนี่ถามแน่ได้หาอยู่บ่ ได้หาบ่ญาติโยม หลวงตาก็เห็นแน่อยู่ พ่อแม่บ่ได้หายากคุมื้อนี้พูดในโทรศัพท์พู้น คุยกันทางพุ่นโลดจังซี่นะ เป็นต้นแต่ว่าหน้าที่ของพ่อของแม่นี่ พยายามหาสามีภรรยาให้แก่ลูก สุดท้าย หน้าที่ของพ่อของแม่นะ มอบทรัพย์ให้ในสมัยอันควร เห็นบ่ อันนี้เรียกว่าบุพการีชน คือคนที่ทำคุณ ไว้แต่ก่อน เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆจึง ทำบุญทำกุศล เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ คุณแม่สาลีกุทองก่อนที่จะสลายร่าง บัดนี้มนาทีลูกสมัยบัดนี้ เมื่อแม่พ่อพ่อแม่ ทำดีอย่างนี้แล้ว คนดีในโลกคนหาที่ยากแสนยากในโลกคือคนประเภทใดบัดนี้ นอกจากบุพการีชนแล้วพระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ว่า กตัญญูกตเวทิตา เห็นไหม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นคนดีในโลก จะดูใบหน้าดูตาดูอะไรต่างๆรู้ได้ยาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงไว้ ให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจว่าคนดีคือคนอย่างไรลูกดีคือลูกอย่างไรหลานดีหลานอย่างดีอย่างไรเป็นต้น หนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามาให้เลี้ยงท่านตอบ ถ้าลูกก็ดีหลานก็ดี เลี้ยงท่านตอบ เลี้ยงปู่ย่าตายายก็ตาม พ่อแม่ก็ตามเป็นต้นนั้นคือคนดีในโลก เห็นไหม ประการที่สอง ช่วยแบ่งเบาภารกิจของพ่อของแม่ ภารกิจนั้นมันมีอยู่สองฝ่ายหนึ่ง ภารกิจทางกาย ภารกิจทางกายเนี่ยคนมีความกตัญญูคนดีนะ พยายามช่วยเหลือเกื้อกูลพ่อแม่ไม่ให้ลำบาก เรื่องการจะทำอยู่ทำกินก็ตามทำไร่ทำนาก็ตาม หรือทำอาหารอะไรต่างๆก็ตามล้างถ้วยล้างจานปัดกวาดเช็ดถูซักผ้าซักแพรก็ตามเป็นต้น ลูกจะดูแลส่วนนี้ไม่ให้พ่อแม่ลำบาก เห็นไหมลูกดีเป็นอย่างนั้น ประการต่อไป ดำรงวงแล้วก็แบ่งเบาภารกิจทางใจ อันนี้พูดทางกายนะ ทีนี้ฟังทางใจ คือลูก หลาน หรือลูกศิษย์ลูกน้องก็ตามเป็นต้น คิดดีพูดดีทำดี เห็นไหม คนดีเป็นอย่างนั้น ไม่ทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้านายของตัวเองลำบากใจแม้แต่นิด น่าคิดไหมพระพุทธเจ้าแสดง อันนี้แบ่งเบาภาระทางจิตทางใจไม่ให้พ่อแม่ลำบากไม่ให้ ผู้ปกครองลำบาก นี่คนดีเป็นอย่างนั้นในโลก และนอกจากนั้น ทำตัวให้สมควรรับทรัพย์มรดก มรดกใดที่พ่อแม่ได้สร้างเอาไว้ ทำเอาไว้ ลูกหรือความกตัญญูกตเวทีคือคนดีนี่ ก็ประพฤติตนให้สมควร ที่จะรับทรัพย์มรดก มรดกใดที่ท่านหาไว้ด้วยน้ำพักน้ำแรงความลำบากลำบนทุกประการ จะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นไร่เป็นนาเป็นเงินเป็นทองก็ตามเป็นต้น ต้องทำตนให้สมควรที่จะรับทรัพย์มรดก คือดีนั่นเอง เห็นไหม สุดท้ายเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว คนดีคิดอย่างไร ตั้งจิตตั้งใจทำบุญทำกุศล อุทิศบุญกุศลไปให้ อันนี้คือคนดี เพราะฉะนั้นคุณแม่ สำลีกู่ทองอายุถึงแปดสิบสามปี ลูกลูกหลานหลานญาติพี่น้อง ก็เลยทำบุญทำกุศลอยู่ที่บ้านซะก่อนอันนี้คือคนดี จื้อไว้เด้อ เท่าที่สอนลูกสอนหลานก็สอนโลดอันนี้หลักธรรมพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ เห็นไหม ทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลไปให้เพราะอะไรมันเราศึกษาต่อสักนิด ชีวิตของโลกมนุษย์ สัพเพสังขาราอนิจจา ดูร่างกายของคุณแม่สำลี เห็นไหม อนิจจาแปลว่าความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เห็นไหม ไม่เที่ยงแท้แน่นอน แก่ไปตามลำดับ เห็นไหม สัพเพสังขาราทุกขา ร่างกายของคุณแม่สำลีเป็นครูสอนพวกเรา ที่มาในงานทั้งหมด เป็นครูสอนพิเศษ สอนตามธรรมชาติ เห็นไหม สอนให้เราได้รู้ว่า ร่างกายของคนเราทุกคน ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ จากเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มสาวก็เป็นคนวัยกลางวัยแก่ ตามลำดับ เห็นไหม พระพุทธองค์จึงทรงตรัสต่อไปว่าสัพเพธัมมาอนัตตา รูปธรรมนามธรรมทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่มีผู้ใดมีอำนาจ ไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์ ในชีวิตของกันและกัน น่าคิดไหม ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกัน สามีไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของภรรยาเพราะภรรยาก็ต้องแก่เจ็บป่วยแล้วก็ตาย ภรรยาก็ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของสามีเพราะสามีก็ต้องแก่เจ็บป่วยตาย พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของลูกๆลูกๆไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของพ่อของแม่ ทุกคนเกิดมาเองแก่เองเจ็บป่วยเองสุดท้าย ถึงวาระ ก็ถึงแก่กรรม เพราะว่าโลกมนุษย์ของเรานี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นภพภูมิที่ทุกคนมาท่องเที่ยว มาทำไม ถ้าเรารู้ว่ามันแก่มันเจ็บมันป่วยมันตายมันพลัดพรากก็คงไม่อยากจะมา แต่อันนี้กรรมดีที่เราสร้างไว้จึงจัดสรรให้เราทุกคนได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ยังมีบุญพบพระพุทธศาสนา ดูหลวงปู่สวงของเราพาสร้างนี่ เห็นไหมแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านธานี พาสร้างโน่นสร้างนี้อะไรต่างๆเป็นต้น เห็นไหม อันนี้คือโลกมนุษย์ทุกคนมาเพื่อสาะแสวงหา ค้ากำไรชีวิตคือบุญ เด้อ ใครมาสู่โลกมนุษย์ย้ำอีกถ้าไม่นึกถึงจะไม่คิดจะสร้างบุญนะนะ โบราณเพิ่นว่ามาตายซื่อๆ เข้าใจตัว หลวงตาได้ยินผู้เฒ่าสอนลูกสอนหลาน สู คือว่ายากแต่มาตายบ่สูเพิ่นว่า ลูกหลานไม่เข้าใจก็เลย ว่าผู้ใหญ่หายผู้ใหญ่ด่า ผู้เฒ่าด่า แต่ความจริงมันเป็นอย่างที่ท่านพูดตายแน่นอน เห็นไหม เพราะทุกคนไม่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นแม้มันจะไม่มีสิทธิ์มันจะแก่เจ็บป่วยตายพลาดพลาดก็ตามโลกมนุษย์เด้อ โอกาสที่เรามาสู่โลกมนุษย์ได้นี่เพราะอาศัยบุญ เมื่อเรามีบุญเราก็มาสู่โลกมนุษย์ได้ เมื่อมาแล้วเราก็เจอ เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนามีศรัทธาเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัย แล้วเราจึงมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เพิ่มเติมเสริมบุญกุศลที่เรามีอยู่ให้พิญโยสูงยิ่งขึ้นไปเห็นไหม โลกมนุษย์นี่เหมาะสมสำหรับบุคคลผู้ปรารถนาบุญ ปรารถนากุศลปรารถนาสร้างบารมี ย้ำอีก เพราะเราทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ถ้าถามว่าเอาอะไรมาบ้าง ไม่มี ร่างกายก็อยู่ได้ได้อยู่ในครรภ์ของแม่ ไม่ได้เอามาด้วยนะ มีแต่จิต กับอำมาตย์สองฝ่ายคือบุญและบาป ที่มากับจิตนะพญาจิตราชนะ เมื่อมาสู่ครรภ์ของแม่แม่ก็ทานข้าวทานปลาอะไรลงไปพ่อหามาแม่ก็กินข้าวกินอาหารลงไป ร่างกายก็สมบูรณ์ขึ้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลูกในครรภ์เจริญขึ้นตามลำดับ จนมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย ทุกส่วนสมบูรณ์แม่ก็คลอดออกมา ดูคุณแม่สำลีกู่ทองเนี่ย เห็นไหมคลอดลูกไม่ใช่น้อยคน เห็นไหม พระอธิการธานีอนุวัตโทนเป็นต้น เมื่อคลอดออกมาแล้ว เห็นไหม พ่อแม่เลี้ยงมาดังที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ทุกประการ เจริญมาตามลำดับคุณแม่ท่านเป็นสัมมาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐิคือเป็นบุคคลผู้เห็นชอบ เห็นไหมก็เลยอนุญาตให้ลูกชาย บวชในบวรพุทธศาสนา เมื่ออนุญาตให้ลูกชายบวชบวชลูกชายก็บวชแล้วไม่สึก จนได้เป็นเจ้าอาวาส วัดโพนเมืองของเราเห็นไหม บุญกุศลคุณแม่ที่อนุญาตให้ลูกบวชนะ คุณแม่ก็เป็นศาสนทายาทในบวรพุทธศาสนา โอกาสจะเข้าถึงธรรม และพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นย่อมเกิดขึ้นแก่คุณแม่แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณแม่ จึงถือว่าเป็นบุคคลผู้มีบุญ เด้อ นี่เหมาะสมอย่างนี้มนุษย์เรา ถ้าผู้ใดย้ำอีกมาแล้วไม่สร้างบุญสร้างกุศลอะไรนะ ไม่ควรมาเลย เพราะอะไรเพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โลกมนุษย์ เหมือนกันกับเราไปต่างประเทศ เราต้องมีบุญมีกุศลมีเงินมีทองมีความดี จึงสามารถทำพาสปอร์ตได้ ถ้าว่ามีคดีอะไรต่างๆเขาก็ไม่ให้ กฎหมายไม่ให้เลยนั้น เมื่อดูแล้วมีความดีมากเขาก็ออกพาสปอร์ตให้ เราจะไปประเทศใดเขาออกวีซ่าให้เห็นบ่ เมื่อไปอยู่ประเทศนั้นๆแล้ว ถ้าไปสร้างความดีไว้เยอะไว้มาก ประเทศชาตินั้นๆเขาก็ดีใจ เห็นไหมเมื่อ วีซ่าคนนี้หมดอายุเขาก็เสียดาย แล้วก็บอกว่ากลับไปแล้วกลับมาอีกนะท่าน คิดถึงจังเลย อิ่มใจที่ท่านมาอยู่ประเทศเรา ชื่นอกชื่นใจเพราะมาทำประโยชน์ประเทศชาติเรามาก เห็นไหม ข้อนี้ฉันใด ผู้ที่มาสู่โลกมนุษย์ ถ้ามาสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีทุกสิ่งทุกประการแล้ว จากไปก็มีแต่คนคิดถึง ถ้ามาอีกก็สะดวก โลกมนุษย์ยินดีต้อนรับ เหมือนประเทศชาติที่หลวงตายกมาเนี่ย กลับไปเขาก็ยินดีต้อนรับ ในโลกมนุษย์เราเป็นอย่างนั้น ส่วนผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์มาสร้างความไม่ดี สร้างความชั่ว เห็นไหม เมื่อมาสร้างความไม่ดีคนก็ไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจ วาระสุดท้าย เป็นยังไง มันน่าจะตายแต่นานแล้ว เห็นบ่หลวงตาได้ยินอยู่ได้นี่ อย่าว่าพระบ่จักได้เรื่องมุนี้ ได้ยินคักขึ้นอย่างนี่ คันบ่ทันได้ตายก็นั่นตายแถมึง มันเกิดมาอย่างเดียวนี่ เห็นบ่ผู้เฒ่าจมให้ บ่หาตายปุ๊บสมน้ำหน้า ตายได้ก็ดีเห็นบ่ข้อนี้ฉันใด ผู้ใด ไปต่างประเทศก็เหมือนกันถ้าไปทำความเสียหายแก่ประเทศชาตินั้นๆเขาก็ปิด เห็นไหม ยังไม่วีซ่าหมดอายุเลยเขาไล่กลับเลยแล้วก็ห้ามไปเด็ดขาดข้อนี้ฉันใดโลกมนุษย์ของเราถ้าผู้ใดมาทำบาป เนอ จากมนุษย์จะมามนุษย์อีกได้ไหมไม่ได้ได้อำนาจของโทสะไปไหนนรก เห็นบ่ บ่ได้มามนุษย์อีกไหน ถ้าความโลภเป็นยังไงไปเป็นเปรตอสุรกาย ถ้าตายด้วยความหลงเป็นยังไงไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นไปตามนี้พระพุทธเจ้าแสดงไว้ เห็นไหม นี่เพราะฉะนั้น คุณแม่สำลีกุทอง ท่านมาสู่โลกมนุษย์มาสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีร่วมกับญาติพี่น้องลูกๆหลานๆแล้วเมื่อวาระสุดท้ายท่านทำประโยชน์ไว้ทุกสิ่งทุกประการ โดยเฉพาะยกลูกชาย เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส บุญกุศลท่านสมบูรณ์ทุกประการ เพราะฉะนั้นเวลา สุดท้ายวีซ่าท่านหมดอายุท่านก็กลับไปอย่างสงบเย็นเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ คิดว่าพอเข้าอกเข้าใจแมนบอ มาโลกมนุษย์มาเห็นอย่าง เหนาตอบหลวงตาบอกมาหยัง ลืมเบิดแล้ว ข้าจะง่วงหลาย ฟังเทศว่า เนาะเอาก็บ่เป็นอย่างเนาะ แต่ว่าหูเราได้ยินจำไว้เด้อ แม้จะลืมอันนั้นเป็นสัญญาจื่อไว้เด้ แต่จิตของเราได้ยินแล้ว ได้ฟังแล้ว มันจะไม่ลืม จิตจะบันทึกไว้ตลอดไป เห็นบ่ ลืมน่ะไม่ใช่จิตมันเป็นสัญญา สัญญาอนิจจาสัญญาคือความจำมันไม่เที่ยงที่เฮาสวดทำวัดเช้านั่น เห็นบ่แต่จิตมันได้ฟังอะไรดีๆแล้วบันทึกไว้เลย เพราะฉะนั้นเราทำบุญอะไรไว้ไม่เสื่อม จิตจะบันทึกไว้หมดแล้ววาระสุดท้ายก่อนตายสมมตินึกถึงบุญอะไรก็ตามตายเพราะบุญนั้นก็ไปสู่สุคติ เห็นไหม อันนี้เรื่องของชีวิตเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนมาสู่โลกมนุษย์หนึ่งอนิจจังไม่แน่นอนเด้อ สองทุกขังทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ สาม ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งมีอำนาจในโลกมนุษย์ เห็นไหม สัพเพธัมมานัตตา เกิดมาเองแก่เองเจ็บป่วยเองแล้วก็ไปตามเหตุตามปัจจัยเองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปโดยเฉพาะพระอธิการธานีอนุวัตโทผู้เป็นลูก เนาะได้บวชเข้ามาในบวรพุทธศาสนา ได้ศึกษาเล่าเรียนสร้างบุญสร้างกุศลทุกสิ่งทุกประการ ตลอดลูกๆหลานๆญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นต้นหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตเข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมเข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยนึกเอาบุญกุศลทั้งมวลนั้น ให้แก่คุณแม่สำลีกุทอง เนื้อก็เห็นใบหน้าของท่านแววตาของท่าน ขอให้คุณแม่สำลีกุทองจงรับรู้รับทราบ และขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกทุกรูปมีเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นเนาะพระอธิการธานี อนุวัตโท เป็นต้นตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติญาติโยมลูกๆหลานๆญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพาน ดังมโนปณิธานความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วจงทุกประการรับประทานมิสัชนามาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ครับ